สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับผมวันนี้เราก็มาอยู่กันกับ Plants vs zombies Fusion Mod กันอีกเช่นเคย วันนี้เราก็มาปลดล็อกตัวละครกันครับผม ซึ่งเป็นตัวละครที่ น่าจะเป็นการผสมระหว่างเขาเรียกว่ามันฝรั่งตัวที่เป็นนักมายากลนะครับ แล้วก็ Repeater 2ตัวกับตัว3หัวนะครับผม เราจะเอาตัวผลิตเงินของเราไปก่อน ปึ๊บปึ๊บปึ๊บเสร็จแล้วก็เอาตัวอะไรไปดีอ่ะเท่าที่คิดไว้ถ้าตัวนั้นตอนเรายังไม่รีวิวก็คือจะเป็นตัวใบพัดใบเลื่อยนี่นะครับผมว่า เวลาที่เราเอา มันไปติดกับซอมบี้มันก็จะมีตัวใบเลื่อยออกมา มันจะโจมตีเป็นระยะประชิดนะครับผมแล้วก็เอาน้ำแข็งไฟไปนิดหน่อย โอเค ไปกันครับผม ผสมเงินตัวเงินตัวทองกับเราไม่ใช่ เฮ้ยผสมไม่ได้ จริงจัง วาย เอ้ยกดผิด ทำไมถึงผสมไม่ได้อะ กดผิด โอเค เราเขาจัดอันนี้มาให้นะไม่รู้ว่ามี จุดประสงค์อะไรหรือเปล่า ลอง เฮ้ย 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 เฮ้ยมันได้เหรอ ฮึบ ทำเป็นออฟซิเดียนไปแล้ว ลองดู วีอุ้ย ได้ นี่ แต่ว่าตอนนี้เงินไม่พอนะ ค่อนข้างที่จะยากจนเลยทีเดียว ปึ๊บปึ๊บ มาผลิตเงินต่อ แล้วถ้าเป็นแบบนี้ใช้ได้ไหม เอ้าไม่ได้ น้องเด้งกลับคืนมาเป็นอันเดิมนะ ไม่ได้หรอ ต้องเป็นตัวยิงสองหัวเท่านั้นหรอ เอานี่อะลอง โอเค เอ้ยไม่ใช่คลิกคลิกคลิก ฮึบฮึบ ผสมง่ายไหมก็ เอ้ยเดี๋ยวมันผสมตัวอันนี้ไม่ได้หรอ มันผสมตัวสองหัวไม่ได้นะอ่ะ มันไต่มาแล้ว โอเค เอาตัวนี้มาฮิวใส่ ฟึบ โหมันวิ่งมาแล้ว ข้างบนไม่มีตัวยิง ช่วยหน่อยครับ โอเค ผมอยากรู้ว่าถ้าใส่ตัวนี้แล้วก็วางตัวนี้มันจะเป็นยังไง อุ้ยได้ <laughs> เอ้ย เอ้ย พี่ครับย้ายถอยหลังมาหน่อย โอเค เอาตัวนี้ ใส่ตัวนี้ออกมา แล้วก็เอาตัวนี้มาผลิตเงินแทน ฮึบ ฮึบ โอ้โห เอ้ย ตัวนี้มัน เดี๋ยวนะ ผสม นี่ ให้น้องเป็นตัวยิงไกลให้เราบ้าง โอเค น้ำแข็งครับ ชึบ ชึบ ตัวนี้ครับผม โอเค นี่ไง น้องหมุนหัวหนึ่ง แล้วก็น้องยิงไปอีกหัวหนึ่ง ใช่ไหมวะ ใช่แหละ อ่ะ เพิ่มเติมอีกรอบหนึ่ง แล้วก็ตรงนี้ครับผม ชึบ โอ้โห โอ้โห เดือด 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 เราก็จะย้ายเอาตัวนี้มานะ เพราะว่าจะให้มันปั่นซอมบี้ที่อยู่ข้างหน้า แต่ไม่รู้จะได้โอกาสปั่นไหมนะ เห็นอีตัวนี้ตีแบบ อื้อหือ สุดยอด อ่ะ เอาไปข้างหน้าอีก เฮ้ย จัดแถวไม่ตรง น้ำแข็งขึ้นไปอยู่กับน้ำแข็งสิ ไฟลงมา ไฟลงมา โอเค เอาไฟไปนะตรงนี้ แล้วก็ใส่อันนี้ปั๊บ โอเค เรียบร้อยเต็มแถว ถอย ถอย ถอยหน่อยได้ไหมครับพี่ชาย โอ้ พี่ชายไม่ยอมถอยให้ผม ถอยให้หน่อยได้ไหมครับ อือหือ ดุเดือดเหลือเกิน เอานี้ผสม กองของขวัญ กองของขวัญ โอเค จับย้ายก่อน มันผสมไม่ได้ มันต้องจับย้ายก่อน อัพ มา ยิง โอ้โห ระเบิดไปช่วย โอ้โห สุดจัด น้องเป็นปืนกลหรือเปล่า โอเค ปลดล็อกเรียบร้อยแล้วครับผม มา ผมอยากรู้ว่าถ้าเกิดเราปลดล็อกตัวนี้แล้ว เราจะไปปลดล็อก ตัวที่ ระดับสูงกว่านั้นได้ไหม แต่ตอนนี้หาก่อนว่ามันอยู่โซนไหนของเกมกันแน่ น่าจะอยู่แถวนี้ป่ะ ไม่ใช่อ่ะ อยู่ในอันนี้หรือเปล่า ก็ไม่ใช่เหมือนกัน ฮ่าอยู่นี่เอง มาครับผม พอเราปลดล็อกตัวปืนกลเสร็จเราก็จะปลดล็อกตัวนี้น้องมี อะไรนะ มันฝรั่งมายากลมาด้วย แล้วก็เอาตัวผลิตเงินเราไป ส่วนผสมน่าจะมีแค่นี้นะ 1 2 3 4 5 5 ตัวนี้ โอเค ที่เหลือก็ เอาอะไรไปดีเหรอ เอาแมวไปไหม ดูผสมง่ายดีแมวอ่ะ แล้วก็ ขอเป็นเชอรี่แล้วกันนะครับ ปะลุยกันเลย ขั้นแรกเราก็น่าจะต้องผสมไอ้นี่ก่อน ใช่ไหม โอเค เอาตัวเงินตัวทองเรามาก่อน <laughs> มันฟังดูแปลกๆเนาะ ตัวเงินตัวทองเนี่ย แล้วก็3หัวใช่ไหม ลองดูความสามารถมันก่อน อุ๊ย ยิงเป็นอันเดียวนะ แต่ว่ายิงทีเดียวตายเลยอะ่ะ ฮึบ แล้วก็ผสมเป็น โอเค ถือว่าสูตรถูกนะ แล้วก็ เห็นเหมือนมันจะมีผสม โอ้ย กลายเป็นออฟซิเดียน อ๋อ อ๋อ งี้เอง เลิศอยู่นะ เฮ้ย ขอเงินได้ไหมครับเนี่ย รู้สึกเหมือนขาดแคลนเงินเหลือเกินตอนนี้ มีตัวไหนผลิตเงินได้ โอ้ โอ้ แป๊บหนึ่งนะ ระเบิดก่อน โอเค กินไป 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 แล้วก็เอาตัวนี้มาครับ เอาตัวนี้มาผสมกับตัวนี้แล้วก็ ปั๊บ โอเค มาอีกแล้ว โอ้ โอเค ผมยังไปต่อได้นะครับ แหม ปั๊บ โอเค เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นพี่ โยนมาแบบนี้ เอ้า วางผิดจะวางดอกทานตะวัน เฮ้ย เดี๋ยวเราลองเอาเป็น obsidian มาวางไว้ตรงนี้ก่อน ปั๊บ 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 โอเค เท่านี้ผมก็ว่าน่าจะพอเพียง ย้ายตรงนี้มา ผมคิดว่าจะทำเป็น obsidian ครับ ตัว ทอนัทของผมอ่ะ เฮ้ยเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตัวนี้จะพัง ตัวนี้จะพัง เขาเปลี่ยน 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 เอาของออก เอ้ย เอาของออกไม่ได้ด้วย <laughs> เดี๋ยวเอาแมวออกดีกว่า เมื่อกี้เราเอาอะไรเข้านะ <laughs> ลืม ไม่รู้เหมือนกัน เอากล่องของขวัญเหรอ เอาแมวเข้า เอาแมวเข้า โอเค เฮ้ย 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 อย่าโดดมาครับ ใจคอไม่ดี โอเค เอาน้องแมวมาวางดู ปึ๊บ นี่ โอ้ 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 เป็นไง ฮึบ ผมคิดว่าจะเอาเป็น เอาแมวตัวเดียวพอ แล้วก็เอาตัวนี้มา เอาตัวนี้มาวางครับ แล้วก็เอาตัวนี้มาวางครับ ฮึบฮึบ โอเคครับ ปั๊บปั๊บ เอาไฟมาวาง เอาปุ๋ยออกมา เอาปุ๋ยมาใส่ วางน้ำแข็งครับ ปุ๋ยมาอีกอันนึง เอาปุ๋ยมาวาง ใส่กล่องของขวัญ ปึ๊บ โอ้ อ้าว เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ปึ๊บ โอเค เรียบร้อย ครบเซต เดี๋ยว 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 นี่สมมาตรไหมล่ะ โอเค ปลดล็อกเสร็จแล้ว โอเคครับ สำหรับใครที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบผมเล่นเกมนี้ก็อย่าลืมคอมเมนต์มาเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ See you again คลิปหน้า แล้วเจอกัน